สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ กับมาส์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ นี่เลยนะคะใครอยากนอนฟินฟินมาส์กหน้าเขียวๆแบบนี้เลยนะคะพี่กุ้งกล้าการันตีเลยว่าพอกเพื่อลดสิวพอกเพื่อลดแดงพอกเพื่อล้างสารพิษผิวได้จริงๆนะคะ กับมาส์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวเดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะคะว่าน้องพอกแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะลูก
ก็ เย็นดีค่ะแล้วก็เหมือน กดไปแล้วแบบบางทีแบบมีอ่า แบบเจ็บบ้างแล้วก็พอพอกไปแล้วมันรู้สึกเย็นๆเหมือนปลอบประโลมผิวอะไรเงี้ยค่ะ
อืมชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
ชอบเนาะอ่านะคะหมั่นพอกเป็นประจำนะคะมาส์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวลดสิวได้จริงนะคะพี่กุ้งกล้าการันตีนะคะลดสิวลดรอยนะคะลดรอยแดงจากสิวรอยดำจากสิวได้นะคะหมั่นพอกเป็นประจำทุกวันนะคะคุณจะได้ผิวใหม่การันตีสองเดือนเลยค่ะสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจัดจำหน่ายของแบรนด์มาดามกิกกี้ได้ทุกสาขาเลยนะ